เอาละฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ mixzen Channel วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า thatsnotmyneighbor หรือว่านั่นไม่ใช่เพื่อนบ้านของเราครับ งานของเราก็คือเราต้องมาตรวจคนเข้าหอครับ หรือเป็นคนเฝ้าหอนั่นแหละ เพื่อป้องกันไม่ให้เพื่อนบ้านเราโดนเขาเรียกอะไร doppelganger ปลอมตัวและเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ doppelganger เขาจะเป็นเหมือนปีศาจนะเนาะมันปลอมตัวได้ รูปร่างหน้าตาอาจจะเหมือน แต่ว่าก็อาจจะไม่เหมือนทั้งหมด เราจึงต้องมารับหน้าที่หรืองานตรงนี้ครับ โอเคฮะ ถ้ายังไงเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูด้วยกันเลยครับผม นี่คือวิดีโอที่ถูกจัดทำโดย DDD อุ้ย เห็นกี่ทีไม่ชอบเลยเป็นรู สวัสดี ถ้าคุณกำลังดูวิดีโอฟิล์มนี้อยู่แปลว่าคุณกำลังเป็นคนเฝ้าประตูคนใหม่หน้าที่หรือตำแหน่งของคุณนั่นก็แค่เฝ้าระวังผู้ที่จะเข้ามาหรือตรวจสอบผู้ที่จะเข้ามา ให้คุณรู้ไว้ว่าคนคนนั้นรูปร่างหน้าตาเป็นยังไง และมีอะไรผิดปกติ ถ้าคุณเจอผิดปกติ แปลว่าคนนั้นไม่ใช่เพื่อนบ้านของเราครับ หรือผู้อยู่อาศัยประมาณนั้น แล้วก็ให้คุณดูใน checklist หรือข้อมูลให้ดีๆจำ detail ให้ดีมิฉะนั้นถ้าคุณปล่อยให้พวกมันหลุดเข้าไป มันจะไปกินผู้เช่าอยู่อาศัยของเราครับ นี่คือรูปร่างหน้าตาออฟฟิศหรือที่ทำงานของเราครับ ตัวนี้คือกระจกนิรภัยครับ เพื่อป้องกันไม่ให้เราโดนโจมตีจากข้างนอก แล้วก็เอาไว้ตรวจดูรูปร่างหน้าตาเขาด้วยครับ ทางนี้จะเป็นทางขวาครับนะที่เห็นกระพริบนะครับ จะเป็นไฟล์เอกสารครับ ที่บอกว่าผู้เช่าอาศัยมีลักษณะเป็นยังไงครับผม ตรงโต๊ะนี่คือเป็น checklist ครับ เอาไว้ตรวจสอบ เอาไว้ติ๊กตรวจสอบ ส่วนช่องรับเอกสารตรงนี้เพื่อจะได้รับส่งเอกสารได้ครับ ทางขวานี้เป็นสวิตช์เปิดปิดประตูครับ ส่วนทางซ้ายนี่คือสวิตช์ฉุกเฉินครับเพื่อกดเขาเรียกอะไรเรียกไอ้ให้พอกดแล้วให้คุณโทร 3312 เพื่อโทรหา DDD ครับแล้วเขาจะมาที่ยังอพาร์ตเมนต์ที่เรากำลังดูแลอยู่ประมาณนั้นครับ แล้วก็นี่เรื่องสำคัญมาก ต้องทำให้ถูกต้องให้มั่นใจว่าคุณทำถูกต้อง สุดท้ายนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้เฝ้าประตูประจำเดือนเฮนรี่ เขาอาจจะไม่ใช่คนที่ทำงานดีที่สุดแต่เขาเป็นคนเดียวที่รอดจากการโดน doppelganger ไล่ครับไล่ฆ่าครับ เป็นอย่างเฮนรี่ แต่ดีกว่า <laughs> เฮนรี่นายหนีได้ดีมากครับ ก็คือหมายถึงตรวจผิดแล้วก็โดน doppelganger ไล่ฆ่าแต่เขารอดมาได้ก็เลยได้รับรางวัล นั่นแหละ เขาบอกว่าถ้าคุณได้ดูไอ้วิดีโอแนะนำแล้วนายก็คงจะรู้นะว่าต้องทำงานยังไง นี่คือ list คนที่จะเข้ามาครับทางซ้ายนี่คือ list คนที่จะเข้ามา ให้ตรวจสอบดูให้ดีว่าเขาอยู่ใน list หรือไม่ได้อยู่หรือเปล่า ให้ตั้งคำถามตลอดว่าถ้ามีอะไรผิดปกติประมาณนั้นครับให้เช็ค ID แล้วก็หนังสือเข้าพักด้วยเอกสารเข้าพักด้วย ตรวจสอบวันเดือนปีด้วยครับแล้วก็สัญลักษณ์ของ DDD นี่คือเดือน February น่าจะเดือน2ปี1955ครับ เดือนกุมภามั้งใช่ไหม อันนี้ผมได้มาละก่อนหน้านี้ อันไลลี่ครับ โอ้สวัสดีครับคนแรกที่มา อยู่ใน list ครับแม็กลอยรัตบอยครับแม็กลอยรัตบอยแม็กลอยรัตบอย คุณไม่มี entry request ครับหนังสือเข้าพัก เอกสารเข้าพักเขาลืมให้ครับไม่เป็นไรครับคุณ303ครับ303แม็กลอย รัตบอยครับ แม็กลอยรัตบอยเติม S โอเคถูกต้องครับ ขอดูรหัสหน่อยนะ9645 1618 9645 1618 4611ถูกต้องครับ retire ก็คือเหมือนเกษียณแล้วครับงานเขาเหมือนตอนนี้เขาเกษียณแล้วไม่ได้ทำงานอะไร เขาเป็นผู้อยู่อาศัยของอพาร์ตเมนต์นี้ก็คือออกไปช้อปปิ้งมาประมาณนั้นครับ มีหนวด หนวดถูกต้องจมูกโต มีเคราจมูกใหญ่มีเครา สูบซิก้า แล้วก็สวมหมวกเป็นประจำจมูกใหญ่มีเคราสูบซิก้า แล้วก็สวมหมวกเป็นประจำซึ่งถูกต้องนะครับ ทั้งหมดดูไม่มีอะไรผิดปกติเลยครับ <laughs> โอเคฮะ ถ้ายังไงเราก็คงจะต้องให้เขาเข้าไปสินะ มา ดีๆถูกต้อง1958อีก3ปีหมดอายุครับก็คือยังไม่หมด โอเคครับทุกอย่างโอเคเข้าไปได้ครับผม มา คนต่อไปเชิญครับ สวัสดีตอนบ่าย คุณนาชามิคาเอล นาชามิคาเอลอยู่204ครับชั้น2ห้อง4ครับ ชั้น2ห้องที่4นาชามิคาเอล ผมเปิดไอ้นี้ไว้นะเปิดไอ้เขาเรียกอะไรชี้จะได้ดูว่าตาไหนเป็นสีอะไรสีอะไร นาชามิคาเอลตาขวาสีฟ้าตาซ้ายสีเขียวตาขวาสีฟ้าตาซ้ายสีเขียวถูกต้องครับลักษณะจมูกก็คือเป็นทรงเหมือนอย่างนี้เนาะ ถูกต้องผมหยักศกมีกระแล้วก็หน้ากลมครับผมหยักศกมีกระแล้วก็หน้ากลม ก็ถูกนะครับ ชื่อ ถูกต้องครับชื่อถูก ดูในใบนี้ด้วย <laughs> เดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิดเดี๋ยวผิด โอเคครับ204จากการเป็นเชฟมาซึ่งอยู่ใน list ครับ ถ้าอยู่ใน list ก็ โทรตรวจสอบไม่ได้ครับ 789653665413 ครับถูกต้องครับ น่าจะถูกแล้วล่ะ ผมดูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเชิญเข้าไปได้ครับ โอเคครับคนต่อไปได้เลยครับ แหม่เราจะเจอตัวผิดปกติไหมเนาะ สวัสดีตอนบ่ายแหมพี่หน้าหล่อของเราพี่ไม่อยู่ใน list นะครับพี่ พี่ไม่อยู่ใน list ครับ พอดีผมไม่อยู่ใน list เพราะว่า มีงานฉุกเฉินที่ผมต้องทำน่ะ เพราะเนื่องจากพี่ไม่อยู่ใน list ผมจึงต้องขอโทรสอบถามที่อพาร์ตเมนต์นะครับ202นะครับชั้น2ห้อง2เบอร์โทรคือ7332นะครับ7332โอเคฮะกำลังรอสาย โอ้สวัสดีไอแซคพูดอยู่ ผมไม่ได้รับแขกในวันนี้ผมไม่ได้ต้อนรับแขกในวันนี้เอ้า เขาอยู่คนเดียวด้วย นี่ตัวปลอมครับนี่ตัวปลอม สิ่งที่เราต้องทำก็คือ กดเลย แมงปลอมซะหน้าเหมือนด้วย1 1 2โอเคฮะ แม่ ดีนะ ที่โทรเช็ค มิฉะนั้นบาย คุณได้ทำการติดต่อดีๆเรากำลังส่ง agent ไปที่อพาร์ตเมนต์ที่คุณดูแลโปรดรอจนกว่าการทำความสะอาดจะเสร็จครับ โอเคทำความสะอาดเรียบร้อย ทำงานของนายต่อได้ครับพี่ขอบคุณครับ เจอกันครับผม แหม่จะมีแขกมาอีกไหมเนาะเราเจอไปแล้วหนึ่งตัวปลอม ไม่อยู่ใน list อีกแล้วครับ เขามีเอกสารครบทุกอย่างเลยนะแต่คุณไม่อยู่ใน list ครับ พอดีที่ผมยังไม่อยู่ใน list เพราะว่ามีงานฉุกเฉินอีกแล้วเหรอครับ คุณเป็นคนที่มีงานฉุกเฉินกันเยอะจังเลยนะวันนี้น่ะเพราะฉะนั้นผมขอทำการโทรสอบถามก่อนนะครับ อาโนสมิธใช่ไหมครับไม่รู้ว่าอ่านชื่อถูกหรือเปล่านะ โอเคครับผมลืมดูเบอร์5123ครับผม5 1 2และ3ครับ ต่อสายรอ สวัสดีกอเรียสมิธพูด สามีของฉัน อยู่ในอพาร์ตเมนต์ตอนนี้ เราไม่ได้ต้อนรับแขกในวันนี้นะคะเอ้า แม่ ไม่ใช่ตัวจริง แม่งเหมือนเลย พี่กลับมาอีกทีได้ไหมหรือไม่พี่ก็ประจำตำแหน่งอยู่ตรงนี้ข้างๆผมเลยก็ได้ ใช่พี่แม่งเจออีกแล้ว มันไม่แล้วพี่ แม่หน้าตาเหมือนเดิมเลยพี่เอ้ยไม่ใช่หน้าตาเหมือนกับคนที่เพิ่งมาเมื่อกี้เลยพี่ แบบ มันเหมือนเป๊ะอย่างกับแก่ โอ้สวัสดีพี่ แม่เพิ่งคุยกันเมื่อกี้เอง ครับผมจะทำงานให้ดีครับแต่พี่ไม่อยู่ด้วยกันกับผมแล้ว อ้าวไปซะละ แม่ ถ้าอยู่น่าจะอุ่นใจขึ้นน่ะ เอ๊ะ ตัวปลอมตัวปลอมตัวปลอมไม่มีกลับ เชี่ยตัวเจอ3ตัวแล้วเนี่ย กดก่อนกดก่อนไม่กดไม่ได้3 3ถ้าไม่กดมันจะโทรไม่ติดครับ1 2ฮัลโหลพี่ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมให้พี่อยู่กับผมอะ เนี่ยผมเจอติดกัน3ตัวพี่จะเดินกลับไปกลับมาทำไมเนี่ย โอ้โห อพาร์ตเมนต์กูเป็นอะไรเนี่ย กูเจอคนเข้าพักอาศัยจริงๆแม่งแค่คนเดียวเองมั้ยเนี่ย ครับผม ครับผมจะทำงานให้ดีที่สุดครับ ว่าแต่พี่ไม่นั่งอยู่กับผมเหรอ <laughs> โอเคครับคนต่อไป โอ้สวัสดีครับ คนนี้ถ้าจะไม่ผิดจะมีแฝดแต่ขอ ID คุณหน่อยครับ นี่ ID ของฉันค่ะโอเคครับ อย่าลืมให้ ID นะฮะเพราะผมจะได้ตรวจสอบได้ ชั้น1ห้อง4คนนี้มีชื่อว่าเอเลนอยส์สเวอร์เชสครับ 1980 ซึ่งยังไม่หมดอายุครับ เอเลนอยสเวอร์เชสไฝอยู่ทางขวา ใช่ไหมซ้ายสิ ซ้ายเราแต่ขวาเขาต้องนับจากฝั่งเขา เอเลนอยส์ เซเวอร์ CHZT เซเวอร์เชส น่าจะอ่านว่าอย่างนี้มั้ง โอเคครับ ถูกต้องครับ สิ่งที่เราต้องมาตรวจสอบก็คือเป็นโมเดลครับทำงานเป็นโมเดลเพิ่งกลับมาจากการทำงานเป็นโมเดล เขามี อยู่ใน list ที่จะเข้ามาด้วยครับ มีไฝที่แก้มซ้าย แล้วก็จมูกแหลม โอเคถูกต้อง ตัวผอม คอยาว แล้วก็มีแฝด แม่งไม่ช่วยแล้วสุดท้าย ตัวผอม คอยาว และมีแฝด ซึ่ง ถูกต้องนะ ผมเขาก็จะม้วนไปทางเดียวกับที่มีไฝด้วย เนี่ย ก็ถูกนะ เดี๋ยวขอเช็ครหัสไอ้ ID number ก่อน 84532301 ครับ 84532301 4956 ครับ 4956 โอเคครับ ถูกต้องครับ ไม่มีปัญหาครับ เข้าไปได้ครับ เราไม่จำเป็นต้องเช็คไอ้ list นี้ก็ได้นะครับ ถ้าเขาถูกต้อง หวังว่าจะไม่ผิดนะ โอ้ สวัสดี สวัสดีครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอตรวจเช็คก่อน คุณฟรานซิส มอสเซกใช่ไหมครับผม โอเคฮะ 302 ครับ เก็บเอกสารนี้ก่อน 302 โอ้อาศัยอยู่คนเดียวซะด้วย ชั้น 3 ห้อง 2 ครับ ขอเช็คชื่อนะครับ ฟรานซิส ถูกต้อง มอสเซส มอสเซส ถูกต้องครับ 1964 ยังไม่หมดอายุครับ ทำงานเป็น milkman หรือคนส่งนมครับ อ๋อ จมูกยาว คางเล็ก ตาดูเหนื่อย ผมสั้น สวมหมวก ซึ่งไม่ได้ผิดปกติอะไรนะครับ สวมหมวกด้วย ใช่ สวมหมวกด้วย 23556941 23556941 8995 ถูกต้องครับ คุณดูดีหมดเลยนะ ซึ่งถ้าคุณมาอย่างถูกต้องขนาดนี้ แปลว่าผมคงต้องเอาให้คุณเข้าแล้ว เชิญครับ ยินดีต้อนรับกลับนะครับ คนต่อไปครับ หวังว่าจะไม่ผิดนะ สวัสดีตอนบ่าย โอ้ คุณอาฟคาปูซินนะครับ 304 ครับ 304 นี่ แคปปูซิน ไม่ใช่คาปูซินสิ แคป พูพุกซิน โอ้ย ชื่ออ่านยากจริง อาฟแคปพุกซิน 1960 ยังไม่หมดอายุครับ 4809 1205 4809 6347 ครับ 6347 ถูกต้องครับ แต่ว่าผมขอใบ โทษทีนะฉันลืมให้นะโอ้ไม่เป็นไรครับผม คนเรามันลืมกันได้ครับไม่มีปัญหาครับ กลับมาจากการทำงานเป็นนักกฎหมายครับ ก็ถูกนะ เพราะจาก list เขาเป็น lawyer จริงๆด้วยจมูกโต มีหนวด แล้วก็ แว่นใส่แว่นตาไอ้แว่นตาข้างเดียวครับ monocle น่าจะแว่นตาข้างเดียวเนี่ยฮะ สวมหมวกแล้วก็หน้ากลม จมูกโตถูกต้องจมูกทรงชมพู่ มีหนวดแบบนี้ถูกต้องสวมแว่นถูกต้องสวมหมวกถูกต้อง หน้าก็กลมถูกต้องทุกอย่างดูดีนะ ลุงไม่มีอะไรผิดปกติครับ เพราะฉะนั้น เชิญครับ คนต่อไปครับถ้ามีนะจริงๆเอ๊ะ สวัสดีครับ คุณเคยมาแล้วไม่ใช่เหรอครับ104นะ104 Illinois เซอร์เวอร์เชสคุณเคยมาแล้วนี่ID ไม่เห็นนะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการให้ ID ครับหน้าตาเหมือนกันมากเลยแต่ว่าผมขอโทรนะ6996ครับ สวัสดีนี่เอเลนอยส์พูด พี่สาวน้องสาวฉันอยู่ในอาคารแล้วพี่สาวหรือน้องสาวนี่ไม่รู้ถ้างั้นผมเรียกคุณเอเลนอยว่าเป็นน้องสาวเนาะแต่ทั้งคู่อยู่ในอพาร์ตเมนต์แล้วซึ่งผมกวนตีนได้ไหมอ่ะเขาตัวปลอมแน่ๆแหละผมว่าตัวปลอมแน่ หน้าตาคุณดูไม่เหมือนเลยเนาะ เกิดอะไรขึ้นกับหน้าฉันงั้นเหรอคะ ฉันคิดว่าทุกอย่างมันดูปกติดีนะคะ ก็จริงแหละมันดูปกติมากเลยอะแต่ว่าผมเพิ่งให้คนก่อนหน้านี้เข้าไปซึ่งแปลว่าคุณก็อาจจะเป็นตัวปลอมหรือว่าคนที่ผมเพิ่งให้เข้าไปก็เป็นตัวปลอม ไม่รู้โทรก่อนเลย3312ผมเจอเรื่องอีกแล้วพี่ชายพี่ช่วยกลับมาแล้วก็เคลียร์ให้ผมอีกทีได้ไหม อ๋อสวัสดีครับพี่ ขอบคุณสำหรับความเหน็ดเหนื่อยครับ ได้เลยครับผมจะทำงานอย่างดีเลยครับ โอ้ สวัสดีครับ เป็นวันที่ดีนะครับผมเป็นวันที่ดีแต่ว่าคุณไม่อยู่ใน list นะครับ คุณไม่อยู่ใน list ครับ ใช่ครับคุณไม่ได้อยู่ใน list ฉันคิดว่าฉันอยู่ใน list นะเอ๊ะ แล้วจมูกพี่จมูกเจ้สิ ทำไมจมูกเจ้มันขึ้นไปสูงขนาดนั้นน่ะ304 304จมูกมัน ต้อง ไม่เกินตานี่ แล้วจมูกมันทะลุตาขึ้นไปได้ยังไงเฮ้ยตัวปลอมพี่กลับมาก่อน พี่ พี่รีบกลับมาด่วนเลยแม่งเอ้ยเพิ่งเรียกมาแม่งเจอเรื่องอีกแล้ว เจอเรื่องอีกแล้วพี่ พี่มึงไปเมื่อกี้แม่งมันมาอีกแล้ว ใช่พี่ใช่พี่รีบมาเลย ตัวปลอมเยอะจังเลยนะ เหนื่อยหน่อยนะพี่พี่ก็ พักเยอะๆเหมือนกันนะฮะ โอ้ สวัสดีครับสวัสดีด็อกเตอร์ W. อัพตัน วิลเลียมอัพตัน <laughs> ขอดู entry request ด้วยครับ อ๋อนี่ เป็นนักฟิสิกส์ครับ เป็นนักฟิสิกส์ คุณ W. อัฟตัน ไม่หมดอายุสัญลักษณ์ถูกต้อง DDD ถูกต้อง301ซึ่งเราน่าจะยังไม่เคยเจอพี่เขาหรอกมั้ง W ดร. W. อาฟตัน2504 8965 2504 8965 6214ถูกต้องครับคิ้วทรงอย่างนี้ สวมแว่นผมสั้น จมูกกลมแล้วก็หน้าเหลี่ยม สวมแว่น ผมสั้นจมูกกลมหน้าเหลี่ยม ก็ถูกแต่ว่าผมขอโทรเช็คหน่อยนะฮะ1425ครับผม สวัสดีครับมีอาพูดใช่ไหมครับสวัสดีครับผม อ๋อคู่มั่นยังไม่กลับใช่ไหมครับโอเคครับ เชิญเข้าไปได้เลยครับพี่ ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ โอ้ยจบแล้วอ่ะ เฮ้ย คุณจับ doppelganger ไป5เพื่อนบ้านตายเท่ากับ0แล้วก็คุณไม่ได้ปล่อยให้ doppelganger เข้าไปเลย rank ของคุณคือ rank S ครับ โอ้ perfect ครับ โอเคครับผมถ้ายังไงก็ขอบคุณทุกคนที่มากดไลค์กดแชร์และกดติดตามครับ น่าจะยังคงอยู่กับเกมThatsnotmyneighbor นี่แหละครับโอเคครับถ้ายังไงไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ <laughs>